เคสน่าสนใจเกี่ยวกับ Data ที่วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ หรือจะให้เปรียบเทียบง่ายๆเนี่ยสมมุติว่าเราขายไก่ทอดแล้วกัน แล้วคู่แข่งเราก็ขายไก่ทอดเหมือนกัน แต่ว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ทำ Data แล้วเราก็เก็บ Data ตลอด ผ่านไปสัก สาม เดือนหรือ หนึ่ง ปีก็ได้ เรามี Data ระดับหนึ่งและอาจจะเกิดจากการจดบันทึกหรือการทำ Excel ก็ตาม แล้วเราอาจจะมี Insight ที่ว่าคนซื้อส่วนใหญ่เป็นผู้ปกครองของเด็กโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งที่ห่างไป สอง กิโล แล้วเขาอาจจะซื้อเยอะออเดอร์หนึ่งแบบ สองร้อย บาท สี่ร้อย บาท อยู่มาวันหนึ่งเราก็อาจจะทำแคมเปญที่มาจาก Data ตรงนี้ก็ได้ แคมเปญอาจจะเป็นอย่างเช่น ซื้อครบ สองร้อย บาท แถมตุ๊กตาหรือแถมของเล่นให้เด็กนักเรียนก็ได้ สมมุติเราอยากขยับขยายกิจการ เราก็อาจจะเลือกที่ว่า location ใกล้โรงเรียนขึ้นไปมากกว่านี้ไหม เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าคนซื้อส่วนใหญ่ target group เราเป็นเด็กนักเรียน เหตุการณ์ที่ง่ายกว่านั้นก็อาจจะมาจากเหตุการณ์ส่วนตัวและการที่ปกติอาจจะมีการไปดื่มหรือไปสังสรรค์กับเพื่อนที่ทำงานเที่ยงคืนหรือตีสองเนี่ยออกมาเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะกลับบ้านด้วยแท็กซี่แท็กซี่เขาทำ Data นะเขารู้ว่าช่วงเวลาไหนคนจะเยอะ แล้วเขาก็รู้ insight ที่ว่าคนไปดื่มไปสังสรรค์ส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่ได้ขับรถมาเอง เขาต้องการรถเพื่อที่เขาจะกลับบ้าน เขาก็นำ insight ตรงเนี้ยที่เป็น Data ที่เขาเก็บมาได้เนี่ยนำไป take action โดยที่ว่าเขาเนี่ยจะมารอตอนเที่ยงคืนหรือตีสองก็ตาม เพื่อที่ว่าเขาจะได้คนหรือว่าได้แบบวิ่งรถเยอะขึ้นนะครับช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่คนเยอะแล้วก็ต้องการรถเยอะมากๆด้วยครับผม